ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัลนะคะรายการภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัลนั้นออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดสวงยุทธนาอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะรายการนี้นั้นนอกจากที่เราจะออกอากาศทางวิทยุให้คุณผู้ฟังรับฟังกันแล้วนะคะถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะอยากที่จะเห็นข้อความหรือคำอธิบายต่างๆนะคะเอ่อเพื่อที่จะได้เห็นภาพตามหรือว่าเห็นตัวหนังสือตามเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถ รับฟังนะคะย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะคะได้ที่ช่อง เอ็น ยู Radio นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังเข้าทาง YouTube เนี่ยคุณผู้ฟังก็จะได้เห็นตัวอย่างประโยคแล้วก็วิธีการเขียนประโยคที่ทางรายการนำเสนอด้วยนะคะนั่นเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันได้นะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเรามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องของคำย่อที่เราพบกันใน SOCIAL MEDIA นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็นำเสนอไปหลายคำนะคะที่น่าสนใจ วันนี้เรามาต่อกันนะคะคำหนึ่งที่คุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆนะคะก็คือตัวย่อ ที จี ไอ เอฟ นะคะ ที จี ไอ เอฟ คำนี้เนี่ยย่อมาจากว่า Thank God it's Friday นะคะแต่ความหมายก็บอกโดยตรงเลยนะคะ Thank God it's Friday ก็คือขอบคุณพระเจ้าวันนี้วันศุกร์แล้วอย่างนี้นะคะ มักจะใช้เป็นคำแสดงในภาษาอังกฤษนะคะแสดงความตื่นเต้นดีใจนะคะหรือว่าโล่งใจที่ว่าเป็นวันทำงานวันสุดท้ายแล้วในที่สุดวันศุกร์ก็มาถึงนะคะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานหรือการเรียนในสัปดาห์นั้นๆนะคะหลายคนก็ใช้เพื่อบอกถึงว่าพร้อมแล้วล่ะสำหรับวันหยุดนะคะหรือวัน ที่จะได้พักผ่อนนะคะที่มาของ ที จี ไอ เอฟ หรือ Thank God It's Friday เนี่ยนะคะ วลีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กว่าๆโน่นนะคะคุณผู้ฟัง เริ่มต้นในสหรัฐอเมริกานะเมื่อ คนงานหรือนักเรียนเนี่ยต้องการแสดงความดีใจเมื่อมาถึงวันศุกร์นะจริงๆคำนี้นะ Thank God it's Friday เนี่ยมีมานานแล้วนะคะแล้วก็คำนี้เองนะคะก็ในปี หนึ่ง เก้าหกห้า นะคะ มีร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะเปิดขึ้นมานะคะ ชื่อร้านอาหารคือ ที จี ไอ Friday นะก็คือ Thank God it's Friday แต่ว่าชื่อร้านอาหารก็คือ ที จี ไอ Friday นะคะเปิดเป็นสาขาแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะคะโดยมีแนวคิดว่าเป็นวันผ่อนคลายนะวันนี้วันศุกร์แล้วมาทานอาหารมาดื่มกินที่ร้านกันเถอะผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าร้านเนี้ยปัจจุบันนะมีแฟรนไชส์อยู่เยอะมากเลยนะคะอยู่หลายสาขาทั่วโลกเลยนะถือว่าเป็นร้านที่ยอดนิยมร้านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเอ่ออาจจะเป็นอีกเกร็ดความรู้หนึ่งที่เป็นความรู้ใหม่ของผู้ฟังหลายท่านนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ที จี ไอ ที จี ไอ เอฟ เนี่ยนะก็กลายเป็นคำพูดยอดนิยมนะแล้วก็เป็นแฮชแท็กยอดนิยมบน SOCIAL MEDIA ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการใช้ ที จี ไอ เอฟ นั้นนะคุณผู้ฟังคะถ้าใช้เป็นภาษาไม่เป็นทางการเวลาเราเขียนอีเมลหรือเขียนข้อความบอกเพื่อนเนี่ยเราสามารถใช้เป็นคำอุทานได้นะคะในทางภาษาอังกฤษนั้น ที จี ไอ เอฟ นี้ปัจจุบันถือเป็นคำอุทานหรือคำอุทานเราเรียกว่า exclamation นั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น ที จี ไอ เอฟ นะแล้วก็ตามหลังด้วยเครื่องหมายตกใจนะคะ I have been waiting for the weekend for the weekend all week นะคะหมายถึงว่าโอ้ดีใจจังเลยถึงวันศุกร์แล้วนะรอมาทั้งสัปดาห์เพื่อวันนี้เลยนะคะหรือ finally it's Friday ที จี ไอ เอฟ แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะเครื่องหมาย exclamation mark นะก็คือในที่สุดก็วันศุกร์สักทีนะคะหรือใน hashtag ก็จะเจอกันเต็มไปหมดเลยนะคะอย่างเช่น weekend vibes starting now นะคะบรรยากาศวันศุกร์เริ่มขึ้นแล้วคำว่า vibe อีกเป็นอีกคำหนึ่งที่มักจะเจอบ่อยนะใน SOCIAL MEDIA นะคำว่า vibe นะ V I B E นะก็คือหมายถึงบรรยากาศนะคะ weekend vibes starting now นะก็คือบรรยากาศวันศุกร์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ใส่ hashtag ที จี ไอ เอฟ ลงไปนะคะหรือว่า pizza night with friends perfect way to end the week ที จี ไอ เอฟ นะก็คือค่ำคืนพิซซ่ากับเพื่อนๆนะคะจบสัปดาห์ได้อย่างลงตัวเลยแล้วก็ใส่ hashtag ที จี ไอ เอฟ ลงไปนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ ที จี ไอ เอฟ นะคะเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกถึงการเริ่มต้นวันหยุดนะคะดีใจว่าจบสัปดาห์แห่งความเหน็ดเหนื่อยไปแล้วนะคะต่อมานะคุณผู้ฟังเป็นคำย่อนะคะที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่แสดงความดีใจแล้วนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นแบบที่ เราใช้คำย่อนะคะ มีสองคำที่ใช้คล้ายๆกันค่ะคุณผู้ฟังคะคำย่อแรกนะคะก็คือ ไอ เอ็ม โอ นะคะย่อมาจาก in my opinion นะคะง่ายๆเลย ไอ เอ็ม โอ นะคะ in my opinion หรือบางคนใช้ให้สุภาพเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มจาก ไอ เอ็ม โอ เป็น ไอ เอ็ม เอช โอ นะคะ หรือย่อมาจาก in my humble opinion นะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ตัว H ตัวเนี้ยหมายถึง in my honest opinion นะคะ เพราะฉะนั้น ไอ เอ็ม เอช โอ เนี่ยมีได้สองความหมายนะคะ ก็คือ in my humble opinion หรือ in my honest opinion นะคะ ความหมายของ ไอ เอ็ม โอ กับ ไอ เอ็ม เอช โอ นะคะ ไอ เอ็ม โอ ตามที่คุณผู้ฟังทราบแล้วนะคะ ย่อมาจาก in my opinion นั้นก็หมายถึงในความเห็นของฉัน หรือในความคิดเห็นของฉันนะคะ ส่วน ไอ เอ็ม เอช โอ ที่ย่อมาจาก in my humble opinion นั้นก็คือในความเห็นที่ถ่อมตัวของฉันนะคะคำว่า humble นะคุณผู้ฟัง H U M B L E นะ humble หมายถึงถ่อมตนนะคะส่วน ไอ เอ็ม เอช โอ ที่ย่อมาจาก in my honest opinion นะ honest ก็คือความจริงใจนะคะ หรือซื่อสัตย์นะ ก็ถ้าแปลก็คือ in my honest opinion ก็คือตามความคิดเห็นที่จริงใจของฉันเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ทั้งสองคำนี้นะคะทั้ง ไอ เอ็ม โอ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ เนี่ยใช้ในการสนทนาออนไลน์หรือการอีเมลก็ได้นะคะ ก็จะใช้เพื่อแสดงความเห็นเพื่อไม่ให้ต้องการความให้ความเห็นของเรานั้นดูก้าวร้าวนะคะ เขียนเกริ่นนำไว้หรือเขียนต่อท้ายไว้เพื่อให้เห็นว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นด้วยความจริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ ที่มาของ ไอ เอ็ม โอ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ เนี่ยนะคะ ทั้งสองคำนี้นะคะเริ่มใช้ตั้งแต่ยุคช่วงยุคปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กว่าๆนะคะ หรือยุคแรกๆของอินเทอร์เน็ตเลยค่ะเริ่มใช้ในฟอรัมสนทนานะคะ เมื่อก่อนนี้เรายังไม่มี SOCIAL MEDIA เราก็มีฟอรัมสนทนาใช่ไหมคะ ก็มีการใช้ตัวย่อลักษณะนี้มา แล้วก็ใช้ในอีเมลด้วยนะคะ ก็การเริ่มใช้ ไอ เอ็ม โอ เนี่ยนะคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงความเห็นเพื่อไม่ให้ดูเป็นการบังคับหรือการเป็นเป็นการถกเถียงอย่างรุนแรงนะคะ ต่อมาก็เริ่มมีการเพิ่มตัว H เข้ามาก็คือจะเป็น humble หรือ honest ก็ตามนะคะ เพื่อแสดงถึงความถ่อมตนในการแสดงความคิดเห็นหรือว่าแทนความจริงใจนะ แล้วก็ปัจจุบันก็ใช้แพร่หลายมาใน SOCIAL MEDIA นะ ไม่ว่าใน Twitter หรือ Facebook ก็ตามนะคะ การใช้ ไอ เอ็ม โอ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ ในทางภาษานั้นนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือใช้เพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะ เรามักจะเอาไว้ต้นประโยคเลยนะ ก่อนที่เราจะเอ่ยประโยคอะไรก็ตาม เรามักจะใช้ ไอ เอ็ม โอ นะคะ ทีนี้เวลาที่เราเขียนเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังคะ พอเราเขียน ไอ เอ็ม โอ ปุ๊บนะ คุณผู้ฟังใส่คอมมานิดหนึ่งนะคะ I M O comma the new movie is overrated นะเขาบอกว่าในความคิดเห็นของฉันนะ หนังเรื่องใหม่เนี้ยถูกยกย่องเกินจริงคำว่า overrate แปลว่า ยกย่องเกินจริงนะคะในรูปของประโยคเนี่ยหนังมันยกย่องตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องอยู่ในรูปของ passive voice ก็คือถูกยกย่องนะคะก็เลยเป็น the movie is overrated แต่เวลาที่สมมุติว่าเราจะบอกว่า the new movie is overrated หนังเรื่องใหม่เนี่ยถูกยกย่องเกินจริง มันฟังดูอาจจะดูเป็นการไปว่ากล่าวหรือแสดงความคิดเห็นที่แข็งกร้าวจนเกินไป ก็เลยใส่ไว้นิดนึงว่า I M O แล้วก็ comma นะ the new movie is overrated ก็คือในความเห็นของฉันนะ หนังเรื่องใหม่เนี่ยถูกยกย่องเกินจริงนะคะ หรือให้สุภาพกว่านั้นอีกนิดนึง in my humble opinion นะก็ I M H O comma she handled the situation very well นะคะ ในความเห็นที่ถ่อมตนของฉันนะ เธอรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ดีมากเลยนะคะ เพราะนั้นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ถ่อมตนนะคะ หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นที่บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของฉันที่อาจจะไม่ได้รู้มากนัก หรืออะไรพวกนี้เพื่อแสดงลดความก้าวร้าวนะคะ ต่อมานะคะ เวลาที่เรา ต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรที่ อาจเป็นบทสนทนาที่มีการถกเถียงกันอยู่นะคะ เราก็ใช้ตัวย่อ I M O หรือ I M H O เนี่ยเพื่อลดความขัดแย้งในการถกเถียง หรือฝรั่งเรียกว่า softening disagreement นะคะ ก็คือ soft มันลงนะคะ soften เป็น verb ของคำว่า soft นะคะก็คือเพื่อให้ความขัดแย้งหรือการถกเถียงนั้นมัน soft ลงหรือมัน ลดความก้าวร้าวลงนะคะ ให้มันดู soft ลง ให้มันดูนุ่มนวลลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I see your point นะ but I M O we should try a different approach นะคะ I see your point ก็คือฉันเข้าใจประเด็นของเธอนะ but I M O แต่ในความเห็นของฉัน we should try a different approach นะ เราควรลองวิธีอื่นกันไหม อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เริ่มต้นไปก่อนว่าฉันเข้าใจความเห็นของเธอนะ แต่ในความเห็นของฉันน่าจะลองวิธีอื่นไหม แบบนี้ก็จะทำให้บทสนทนาของคุณผู้ฟังนะคะ หรือว่าอีเมลเนี่ยดู soft ลงนะคะ หรือข้อความในฟอรัมการสนทนาก็จะดู soft ลงนะคะ หรือ I M H O that solution might not work in the long run นะคะ ในความเห็นที่จริงใจของฉันนะ in my honest opinion ในความเห็นที่เห็นที่จริงใจของฉัน วิธีนั้นเนี่ยอาจใช้ไม่ได้ผลในระยะยาว คำว่า in the long run ในความหมายภาษาอังกฤษหมายถึงในระยะยาวนะคุณผู้ฟังคะในในประโยคนี้ the that solution might not work in the long run ก็คือวิธีนั้นเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะ แสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาที่อาจจะดู offend หรือดูก้าวร้าวกับผู้ที่เสนอความเห็นนั้นเราก็ใส่ ตัวย่อเล็กๆลงไปว่า ไอ เอ็ม เอช โอ แล้วก็ comma ก็คือในความคิดเห็นที่จริงใจของฉันเลยนะ วิธีนั้นอาจจะไม่ได้ผลในระยะยาว มันก็จะทำให้ วิธีการพูดนั้น ดูซอฟต์ลงนะคะ ต่อมานะคะ ไอ เอ็ม โอ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ เนี่ยใช้ในการแนะนำได้ด้วยนะคะ แต่เป็นการแนะนำอย่างสุภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไอ เอ็ม โอ comma you should talk to him directly about it นะแทนที่เราจะบอกเขาว่า you should talk to him directly about it เธอควรคุยกับเขาโดยตรงเลยสินะก็ใส่เข้าไปนิดนึงเพื่อให้ซอฟต์ลงนะคะว่าในความเห็นของฉันเธอควรคุยกับเขาโดยตรงนะเรื่องนี้นะคะ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ it's better to wait until next week นะในความเห็นที่จริงใจของฉันเลยนะ เราน่าจะรอถึงสัปดาห์หน้าจะดีกว่าประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่เข้ามาก็เพื่อให้ซอฟต์ลงนะ โดยสรุปนะว่าเราจะใช้ ไอ เอ็ม โอ หรือ ไอ เอ็ม เอช โอ เนี่ย อันที่หนึ่งก็คือเพื่อแสดงความคิดเห็นโดยไม่ให้เป็นการดูเหมือนกันเป็นการบังคับว่าความเห็นของเรานั้น ไปบังคับว่าเขาต้องทำทำตามนั้นนะคะ อันที่สองคือเพื่อลดความขัดแย้งในการถกเถียงนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเพื่อให้คำแนะนำอย่างสุภาพหรือถ่อมตนนะคะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้นะคะ มีที่น่าสนใจแล้วก็สนุกสนานมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วนะคะ เราจะมีคำว่า throwback Thursday ใช่ไหมคะ หรือว่า flashback Friday นะคะ ครั้งนี้เอามาฝากอีกสองวันค่ะ แต่ว่าความหมายเป็นคนละเรื่องเลยนะคะ มันเป็นตัวย่อที่เกี่ยวกับวันนะคะ แต่ว่ามีความหมายที่สนุกสนานนะคะ ก็คือเป็นคำย่อใหม่ๆนะคะ คำย่อแรกนะคะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะคะ ย่อมาจาก Woman Crush Wednesday นะคะ Woman Crush Wednesday นะ ความหมายเนี่ยก็คือวันพุธแห่งสาว ที่เราปลื้มนะคะ เป็น แฮชแท็กหรือว่าเป็นตัวย่อที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในโซเชียลปัจจุบันเลยนะคะ โดยเฉพาะใน Instagram Twitter Facebook TikTok นะอันนี้เป็นคำใหม่นะคะ ก็ใช้โพสต์เกี่ยวกับผู้หญิงที่เราชื่นชมหรือที่เราปลื้มนะไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง หรือแม้กระทั่งเพื่อนครอบครัวหรือคนรักนะที่มาของ W ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะคะก็คือมาจากคำว่า crush นะคำว่า crush ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือหลงไหลชื่นชอบหรือปลาบปลื้มเป็นพิเศษนะ Wednesday ก็คือวันพุธนั่นเองนะคะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะเริ่มต้นจากวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ประมาณนี้นะเผยแพร่แพร่หลายอย่างรวดเร็วเลยนะบน SOCIAL MEDIA นะอินฟลูเอนเซอร์ดาราทั้งหลายก็ติด แฮชแท็ก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะเวลาที่โพสต์รูปของผู้หญิงที่พวกเขาชื่นชมนะคะปัจจุบันเนี่ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยเป็นแฮชแท็กยอดนิยมสำหรับการแสดงความรักหรือความชื่นชมหรือให้กำลังใจผู้หญิงคนนั้นก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราโพสต์รูปคุณแม่ของเราเราก็อาจจะใส่ว่า my mom is my biggest inspiration แล้วก็ใส่แฮชแท็กว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะคะก็ย่อมาจาก Woman Crush Wednesday นั่นเองนะคะ หรือ shout out to my bestie นะ bestie ก็คือใครก็ตามที่เป็นที่รักนะคะ shout out to my bestie she is my forever ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะขอชื่นชมเพื่อนรักของฉันนะเธอคือ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซี ของฉันตลอดไปเลยนะคะแล้วปัจจุบันนะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยใช้เป็นคำนามได้ด้วยนะคุณผู้ฟัง Guess who my ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู is this week? It's Beyonce นะเดาซิว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซี ของฉันในสัปดาห์นี้คือใครคำตอบก็คือ Beyonce นั่นเองนะคะ หรือตรงกันข้ามกันนะคะเมื่อกี้มี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ Woman Crush Wednesday พอมาเป็นผู้ชายนะกลายเป็น เอ็ม ซี เอ็ม สังเกตไหมคุณคุณผู้ฟังคะ W เขาก็คล้องจองกับ W ใช่ไหมคะก็เป็น Woman Crush Wednesday ถ้าเป็นตัว M ปุ๊บเขาก็ต้องหาวันให้สอดคล้องกันกับ Man ใช่ไหมคะก็เป็น เอ็ม ซี เอ็ม คุณผู้ฟังเดาได้ไหมคะว่า M ตัวนี้เป็นวันอะไร เอ็ม ซี เอ็ม ก็คือ Man Crush Monday นั่นเองนะคะ Man Crush Monday นะหมายถึงวันจันทร์แห่งหนุ่มที่ปลาบปลื้มนะก็เหมือนกันค่ะใช้กันอย่างแพร่หลายใน SOCIAL MEDIA โดยเฉพาะใน Instagram Twitter Facebook TikTok ก็ใช้โพสต์ลักษณะเดียวกันเลยนะคะเวลาที่เราโพสต์ชื่นชม ผู้ชายที่เราชื่นชอบนะคะ หรือว่า ผู้ชายที่เราชื่นชมนะคะ อย่างเช่น he is my เอ็ม ซี เอ็ม every single week นะ เขาคือผู้ชายที่ฉันชอบของทุกสัปดาห์เลย อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ็ม ซี เอ็ม กับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยก็จะมักจะเห็นควบคู่กันไปนะคะ เวลาที่เขาโพสต์รูปนะ มีคนโพสต์รูปของผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นที่ชื่นชมนะคะ วันนี้นำมาฝากกันทั้งที่เป็นทางการนะคะ แล้วก็ไม่เป็นทางการนะ หวังว่าคำย่อเหล่านี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รับชมนะคะ หรือว่าอ่าน SOCIAL MEDIA หรือว่าการสนทนาทางออนไลน์เนี่ยได้อย่างเข้าใจมากขึ้น หรือว่าสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็นำไปใช้ ได้อย่างถูกต้องนะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ